สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะครับสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับในตะวันออกกลางนะครับก็ยังคงร้อนแรงนะครับนะไม่หยุดหย่อนนะครับ ก็ข่าวชิ้นนี้นะครับก็แสดงให้เห็นนะทางตอนใต้นะครับก็มีฮูตีนะครับที่พยายามจ้องนะบรรดาเรือนะที่โยงเกี่ยวกับอิสราเอลนะครับแล้วก็มีการโจมตีด้วยนะครับข่าวแปลต่างประเทศนะครับมารับฟังกัน ฮูตีนะครับที่หนุนหลังโดยอิหร่านนะยิงขีปนาวุธร่อนนะครับใส่เรือนะที่ผูกโยงอิสราเอลนะครับเตือนอังกฤษให้ถอยห่างชายฝั่งของเยเมน กบฏฮูตีของเยเมนนะครับโจมตีเรือบรรทุกสินค้าอีกลำในทะเลแดงเปลี่ยนเส้นทางของบรรดาเรือลำอื่นๆ กบฏที่หนุนหลังโดยอิหร่านเตือนนาวีอังกฤษ การโจมตีครั้งที่สองภายหลังเรือรบฝรั่งเศสต่อสู้บรรดาโดรนของฮูตีในวันที่ สิบ ธันวาคม ความปวดหัวกับฮูตีสำหรับบรรดาเรือต่างๆที่ผูกโยงกับอิสราเอลในทะเลแดงขณะที่สงครามกาซาเดือดดาลอยู่ต่อไป เรือบรรทุกสินค้าติดไฟลุกโชนในทะเลแดงภายหลังการโจมตีหนึ่งโดยกลุ่มกบฏฮูตีของเยเมน การปฏิบัติการเส้นทางการค้าทางทะเลของอังกฤษ ยู เค เอ็ม ที โอ ได้รายงานว่ามีการโจมตีหนึ่งต่อเรือบรรทุกสินค้าลำหนึ่ง เรือลำนั้นอยู่ในแบบเอลมันเนป ช่องแคบที่เชื่อมโยงทะเลแดงไปสู่อ่าวเอเดน การโจมตีได้เกิดปรากฏขึ้นที่ สิบห้า ไมล์ทะเลห่างจากท่าเรือของเมืองโมคาที่ถูกควบคุมโดยฮูตี ยู เค เอ็ม ที โอ ได้กล่าวว่าพวกเขา ได้รับรายงานฉบับหนึ่งของตัวตนหนึ่งกำลังประกาศของพวกเขาเองว่าเป็นนาวีของเยเมนกำลังออกคำสั่งกองทัพเรือหนึ่งให้เปลี่ยนแปลงเส้นทางไปสู่ท่าเรือเยเมนแห่งหนึ่ง เรือลำอื่นๆในบริเวณใกล้เคียงได้ถูกเตือนว่าให้ปฏิบัติตามคำเตือนข้อควรระวัง ยู เค เอ็ม ที โอ ได้กล่าว การค้นหาและการช่วยเหลือนานาชาติได้ถูกแจ้งของเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ เรือที่ผูกโยงกับอิสราเอลอีกลำถูกโจมตีใช่หรือไม่เครื่องหมายคำถาม ตามรายงานของรอยเตอร์ว่า ขีปนาวุธร่อนที่มีฐานนะที่ตั้งบนพื้นดินได้ถูกยิงจากเยเมนที่ถูกควบคุมโดยฮูตีโจมตีไปที่เรือบรรทุกพาณิชย์ลำหนึ่งเรือพิฆาตนาวีสหรัฐ ยู เอส เอส เมสันได้จัดหาความช่วยเหลือภายหลังการโจมตีนั้นต่อเรือบรรทุก สตินดาเรือสตินดานั้นได้กำลังเคลื่อนที่ภายใต้กำลังของตัวมันเองในหลายชั่วโมงภายหลังการโจมตีนั้น เรือบรรทุกสารเคมีนั้นนะครับเป็นเรือติดธงชาตินอร์เวย์และเจ้าของชาวนอร์เวย์ของพวกเขา โม วินเคล Chemical Tanker นะ เรือสตินด้าได้บรรทุกน้ำมันพืชและเชื้อเพลิงชีวภาพในมาเลเซียและได้มุ่งหน้าสำหรับกรุงเวนิสอิตาลี มันไม่ได้มีความชัดเจนอย่างทันทีว่าเรือนะสตินด้ามีความสัมพันธ์เชื่อมโยงต่ออิสราเอลหรือไม่ เรือรบฝรั่งเศสต่อสู้บรรดาโดรนต่างๆ ฮูตีที่หนุนหลังโดยอิหร่านได้โจมตีอย่างซ้ำๆต่อบรรดาเรือต่างๆในทะเลแดงนับตั้งแต่ เจ็ด ตุลาคม ในวันที่ เก้า ธันวาคมฮูตีได้ข่มขู่ที่จะโจมตีเรือใดๆที่กำลังมุ่งหน้าสู่ท่าเรือต่างๆของอิสราเอล พวกเขาได้เตือนบรรดาบริษัทชิปปิ้งนานาชาติต่อต้านการจัดการกับบรรดาท่าเรือต่างๆของอิสราเอล ในวันที่ สิบ ธันวาคมเรือรบฝรั่งเศสลำหนึ่งที่กำลังปฏิบัติการในทะเลแดงได้สอยโดรนสองลำร่วงลง ซึ่งถูกยิงเข้าใส่ไปที่พวกเขาจากชายฝั่งเยเมน ฮูตีได้โจมตีเรือฟริเกตติดขีปนาวุธนำวิถีของฝรั่งเศส เอฟ เอส แลงกูดอก หกห้าสาม ความปวดหัวกับฮูตี ก่อนหน้านี้นะครับในเดือนนี้เรือพิฆาตสหรัฐลำหนึ่งนะครับได้สอยโดรนสามลำนะร่วงลงมาขณะที่กำลังจัดหาความช่วยเหลือต่อบรรดาเรือพาณิชย์ต่างๆในทะเลแดงซึ่งได้ถูกเป็นเป้าหมาย จากเยเมนสหรัฐได้ประณามในอะไรที่พวกเขาพูดว่าเป็นหนึ่งภัยคุกคามโดยตรงต่อความมั่นคง ของทางการเดินเรือ ฮูตีนั้นได้โจมตีบรรดาเรือที่พวกเขากล่าวอ้างว่า นะเชื่อมโยงโดยตรงต่ออิสราเอลแต่ภัยคุกคามล่าสุดต่อบรรดาเรือบรรทุกนานาชาติต่างๆขยายขอบเขตกว้างยิ่งขึ้นของบรรดาเป้าหมายต่างๆของพวกเขากองกำลังอาสาในเยเมนได้ ปฏิบัติการนะสนับสนุนต่อฮามาสนะครับได้หวดออกไปที่อิสราเอลนะครับเพราะฉะนั้นข่าวแปลชิ้นนี้นะครับก็เห็นนะครับว่ามันมีการขยายตัวการต่อสู้ ในทางตอนใต้ของอิสราเอลนะครับลงมาแถวแถว อ่าวเอเดนนะซึ่งตรงนั้นมันมีช่องแคบอยู่นะที่เรือบรรทุกสินค้าอะไรต่างๆนะครับจะเข้าช่องแคบเนี้ยนะเพื่อไปนะที่อิสราเอลนะซึ่งฮูตีก็ เขาเรียกว่าสกัด กั้นจุดนี้อยู่ ตอนนี้ก็เรือที่คาดว่าจะโยงอิสราเอลก็ถูกโจมตีนะด้วยการยิงนะขีปนาวุธร่อนนะครับจากชายฝั่งเข้าใส่ก็มีเกิดไฟไหม้นะลุกไหม้ ก็มีเรือของฝรั่งเศสนะครับเป็นเรือฟริเกตแถวนั้นนะนะลำหนึ่งก็เข้าไปช่วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะก็มีการโจมตีใส่เรือฟริเกตของฝรั่งเศสด้วยนะครับทางฝรั่งเศสก็เลยสอยโดรนของ ฮูตีร่วงลงมานะเพราะฉะนั้นเราดูนะครับว่าขณะนี้ดูเหมือนว่ามันมันจะมีหลายกลุ่มก้อนเหลือเกินทางฝรั่งเศสก็คงนะจะกล่าวอ้างว่าเข้ามานะคุ้มครองเรือพาณิชย์นะครับแต่ว่าก็เหมือนกับจะไปรบกับฮูตีอยู่เหมือนกันแล้วปกป้องตัวเองอะไรประมาณนี้ส่วนฮูตีตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าไม่สนแล้วครับนะเรืออะไรก็แล้วแต่นะก็หวังคาดไว้ก่อนว่าเป็นเรือที่เกี่ยวโยงกับอิสราเอลก็โจมตีนะโดยเฉพาะเรือที่จะเข้ามาในท่าเรือของอิสราเอลเนี่ยก็ถูกขู่นั่นเองนะไม่ว่าจะติดธงอะไรอ่ะพูดง่ายคือมันมีผลประโยชน์โยงกับอิสราเอลเนี่ยก็โจมตีนะเพราะว่า เขามองว่านะการโจมตีนะกาซาของอิสราเอลอ่ะนะครับถ้ายังไม่ยุตินะครับเขาก็จะปฏิบัติการเช่นนี้นะครับเราต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะจะดูเหมือนว่าจะวุ่นวายและมีโอกาสลุกลามบานปลายต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี